อ่ะเรื่องของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ เห็นบอกว่าโดนคดีเยอะมากล่าสุดโดนอีกอย่างน้อย สิบห้า คดีพี่ตาลทนายชนบทอะค่ะทนายคนใหม่ของคุณแม่คุณแตงโมนะคะ บอกว่าจะแจ้งความคุณอัจฉริยะ สิบห้า คดี ทนายชนบทนี้เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook นะคะ ไปดูอย่างโพสต์นี้ คุณอัจอย่ายุ่งกับผม ผมกำความลับไว้เยอะแยะ ตอนนี้รวบรวมหลักฐานแล้วไม่ต่ำกว่า สิบห้า คดีที่จะฟ้องคุณ สิบห้า คดี คอยรับหมายศาลนะครับ กล้าฟ้องผมสักคดีไหมครับ คุณอาจโลกโซเชียลไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ นี่นี่ย่อๆนะจริงๆยาว แล้วหลายโพสต์ด้วยค่ะ อย่างเช่นอ่ะอีกโพสต์หนึ่งพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะคะ จะเดินสายไปแจ้งความคนที่ใส่ความหมิ่นประมาทผม ในกรุงเทพและปริมณฑลสักห้าแห่ง ไม่รับคำขอโทษใดๆทั้งสิ้น หรืออย่างอีกโพสต์หนึ่งแผนเหนือเมฆทะเลาะเพื่อให้คู่ต่อสู้ประมาทครับ อันนี้ไม่รู้หมายถึงใครนะ และมีอีกโพสต์นะคะ คือนักข่าวก็สงสัยนะว่าเออสรุปว่าคุณแม่คุณแตงโมจะไปถอนหรือเปล่า คดีที่คุณอาจไปฟ้องคนบนเรือที่ว่าฟ้องตรงต่อศาลข้อหาฆาตกรรม ทนายชนบทโพสต์นักข่าวไม่ต้องมานะ พรุ่งนี้แม่แตงโมไม่สบายไม่ไปศาลนนทบุรี ส่วนคุณอัจฉริยะกลัวที่ไหน บอกเลยว่า ทนายชนบทนะเหรอทำพฤติกรรมเหมือนลุงขี้เมา ส่วนตัวเชื่อว่าต่อให้ไปแจ้งความตำรวจก็ไม่รับแจ้ง หรือต่อให้แจ้งก็ไม่มีใครกล้าออกหมายเรียกเพราะมันไม่ใช่คดีหมิ่นประมาท และถ้าตำรวจออกหมายเรียกคุณอัจฉริยะบอกว่าจะดำเนินคดีตำรวจหนึ่งห้าเจ็ด
นะครับให้เขาไปแจ้งเลยครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว นะ ก็เป็นลุงขี้เมาเหรอผมถามหน่อย นะคือไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นทนายความแล้วคุณจะมาฟ้องใครก็ได้แจ้งความใครก็ได้กฎหมายไม่ใช่มีไว้ให้คุณมารังแกคนอื่นได้นะครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีก็ติดคุกได้ให้ไปแจ้งผมเชื่อว่าตำรวจก็ไม่รับแจ้งถึงรับแจ้งก็ทำอะไรผมไม่ได้ นะ แล้วผมเชื่อว่าตำรวจไม่กล้าออกหมายเรียกผมด้วยเพราะถ้าออกหมายเรียกผมเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าข้อความนั้นหมิ่นไม่หมิ่นด้วยนะครับ ถ้าไม่หมิ่นมาเรียกผมก็ต้องโดนนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกันนะ จริงๆถ้าเขาจะถอนนะผมว่าเขาถอนไปนานแล้ว ก็ไม่ต้องรอวันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดวันแล้ว นะตั้งแต่บอกจะไปถอนจะไปถอนเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาไม่ถอนนะเพราะว่า คนที่อ้างว่าจะมาทำคดีให้แม่แตงโม ไม่มีสัญญาภาพทุกคน แล้วก็ไม่มีข้อมูลอยู่ในมือ ข้อมูลของเราอยู่ในมือเรามีการทำงานทุกวันนะครับในคดีน้องแตงโมเนี่ยซึ่งก็ต้องรอให้เราเนี่ยมีการว่าจะถูกเพิกถอนไม่เพิกถอนตัวนี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดว่า แม่จะกล้าวัดดวงไหม ถ้าเกิดถอนคดีผมปั๊บเนี่ยนะ ผมก็บอกได้เลยว่า ก็เหลือได้แค่คดีประมาทถูกไหม ดังนั้นเนี่ยพอถึงคดีประมาทเนี่ย